ถ้าคลอดธรรมชาติปกติคุณหมอจะทำหมันให้เลยไหมครับ
หลังคลอดเนี่ยนะคะ การทำหมัน จะเรียกง่าย จะง่ายกว่า ช่วงที่ไม่คลอดนะคะ ก็
อืมอืมค่ะ
มีคำเรียกว่าหมันเปียกกับหมันแห้ง คือคำว่าหมันเปียกเนี่ย ก็มีบันทึกในตำราของศิริราชนะคะ
อ๋อ
ว่า
ค่ะ
คนไข้คุยกัน
อืม
ว่าคนไข้หลังคลอดนี่ก็จะทำหมัน แล้วก็มีคนไข้นั่งรออยู่ เขาก็ถามว่าเธอทำหมันอะไร ฉันทำหมันหลังคลอด
อืม
เขาอ๋อหมันเปียกเหรอ แล้วเธอทำหมันอะไร
<laughs>
ฉันทำหมันแห้ง
ค่ะ
ฉันคลอดไปนานแล้ว ดังนั้นสรุปว่านะคะ ทำหมันหลังคลอดเรียกว่าหมันเปียกเนี่ยนะคะ ทำง่าย เพราะมดลูกลอยมาถึงสะดือนะคะ
อ๋อ
เราก็จะเจาะใต้สะดือทำหมันนะคะ
ค่ะ
ซึ่งก็ไม่ง่ายนัก บางคนมดลูกคว่ำอันนี้ก็จะยากนะคะ
อืมอืม
แล้วแต่หมันแห้งอะนะคะ ยากกว่า เพราะว่ามดลูกอยู่ในอุ้งเชิงกรานนะคะ
ค่ะ
เราก็ต้องผ่าเข้าไปเหนือหัวเหน่านะคะ แล้ว
อ๋อ
ต้องดันมดลูกขึ้น เพื่อจะทำหมัน อันนี้จะทำยากเหมือนกันนะคะ ทีนี้ทำหมันแห้งเนี่ย
ค่ะ
มีอีกวิธีหนึ่งซึ่งไม่ยากนะ คือผ่าตัดส่องกล้อง
อืม
ก็จะส่องกล้องไปใต้สะดือแล้วทำหมันแห้ง โดยใช้วิธียิงนะคะ
ค่ะ
ยิงคลิปไปหนีบท่อนำไข่
อ๋อ
หรือว่าจี้ท่อนำไข่ หรือว่าใช้แบนเข้าไปรัดนะคะ
ค่ะค่ะ
ดังนั้นสรุปว่าหมัน
มัน
แห้ง
ค่ะ
นี่จะยากกว่าหมันเปียก หมันเปียกอาจจะฉีดยาชาทำนะคะให้ยานอนหลับหรือไม่ให้ก็ได้
อืม
แต่ว่าหมันแห้งไม่ได้เลยค่ะ
โอ
ต้องวาง้ยาสลบนะคะ เพราะว่ามันทำยากนะคะ
ค่ะค่ะอย่างนี้นี่ที่ถามมาบอกว่าปกติแล้วเนี่ยถ้าคลอดธรรมชาติคุณหมอจะทำหมันให้เลยไหมอันนี้มันคือแล้วแต่เราว่าเราอยากจะให้คุณหมอทำหรือไม่ทำอย่างนั้นใช่ไหมคะคุณหมอเรื่องของการทำหมันเนี่ยค่ะ
ไม่มีอยู่2ประการค่ะ ข้อที่ 1 การทำหมันนี่เป็นสิทธิ์ของผู้หญิงทุกคน
ค่ะ
หลายคนบอกว่าต้องตามแฟนมาไหม
อืม
โห มีลูกตั้ง5 แล้วแฟนไม่ยอมให้ทำหมันจะเอา 6 มีนะคะ
อืม
แฟนเป็นคนรักเด็กมากเลย กลับจากที่ทำงานเนี่ยดึกดื่นแค่ไหนต้องปลุกลูกมาเล่นทุกคน <chuckles> อันนี้มี
<laughs>
นี่ยังขำๆ
ค่ะ
ก็จะเอาลูกคนที่6 แล้วก็ผู้หญิงบอกไม่เอาแล้ว
ค่ะ
ฉันขอทำหมัน เป็นสิทธิผู้หญิงนะคะ เซ็นทำหมันได้
ค่ะ
แต่ต้อง จริงๆต้องคุยกับสามีให้ดี ไม่งั้นบ้านแตก เพราะว่าทำหมันไปฝ่ายหญิงเป็นคนเซ็น
อืม
หมอโดนด่าค่ะ ฝ่ายชายบุกเข้ามาด่าหมอ
ค่ะ
นี่ก็ต้องมีปัญหากัน ก็สรุปว่าการทำหมันนั้นจริงๆเป็นสิทธิ์
อา ค่ะ
ของผู้ทำนะคะ ข้อ1ทำหมัน ที่2จะทำเมื่อไหร่
อืม
โอ้ บางทีไม่ได้ทำให้เลยค่ะน้องตัง เพราะว่าคุณแม่ซีด
ค่ะ อ๋อ
คุณแม่เป็นลม
ค่ะ
ดังสรุปว่าจะทำก็ภายใน 2-3 วันนี่แหละค่ะ
ค่ะ
บางคนบอกแข็งแรงดีคลอดแล้วทำเลย
อืม
เสียเลือดไม่มาก เอาคุณแม่ตกเลือด
อืม
ต้องรอคุณแม่ดีก่อนถึงทำ สรุปว่าทำหมันหลังคลอดเนี่ยนะคะ ก็แล้วแต่ช่วงเวลา ก็อาจจะทำเลย
ค่ะ
หรือ 1-2 วัน อันนี้ก็แล้วแต่
ค่ะมันมีหลายปัจจัยเนาะค่ะค่ะ
ลักษณะอาการของคนไข้ ใช่ใช่ แล้วมีอีกการก็คือไม่ทำ
<laughs> ค่ะ
คือคนไข้อยากทำหมัน คุณหมอไม่ทำ เพราะว่าบางทีลูกไม่แข็งแรง
ค่ะ อ๋อ
อ๋อ ลูกออกมาคลอดแล้ว คุณแม่บอกทำเลย โอ้โห ลูกมันตัวเล็กนี่
อื
น้ำหนักยังไม่ดีเนาะก็เดี๋ยวรอดูลูกกันเนาะ
มๆๆๆๆ
คุณแม่
ค่ะ
ก็จะไม่ทำ ก็สรุปว่าจะทำหรือไม่ทำเนี่ยนะคะ ก็ แล้วแต่กรณีนะคะแล้วแต่กรณีเรียกว่า individual แล้วแต่คน
ค่ะค่ะ
ค่ะ
เพียวคอลลาเจนไตรเปปไทด์ของ UTS คอลลาเจนจากเกล็ดปลาทะเลน้ำลึก ดูดซึมง่ายคืนความอ่อนเยาว์ให้ผิวคุณ โปรโมชั่นพิเศษ 1 กระปุก 520 บาท ลดเหลือ 490 บาท พิเศษซื้อตอนนี้ 3 กล่อง ลดเหลือ 1,000 บาท สั่งซื้อได้ทุกช่องทาง โทร 0832993223 ID Line 0832993223 หรือฝากข้อความทาง Inbox Facebook รายการนี้